เห็ดปลวกนะคะทุกคน เห็ดปลวกที่เราลงเชื้อไว้ปีที่แล้วนะคะ งอกแล้วนะคะ ที่เราเอาดอกแก่มันมา ปล่อยมันงอกแล้วนะคะทุกคน ดูนะคะ มันแก่แล้วนะคะ มันเริ่มจะเน่าแล้ว ไม่เก็บมันนะคะ ปล่อยให้มันเป็นเชื้อต่อไป ดูนะคะ ดูนะคะ งอกอยู่บ้านสวนเรานะคะ ดูนะคะทุกคน เห็ดปลวกนะคะ นะคะ ปล่อยให้มันเป็นเชื้อต่อไปนะคะ ปล่อยให้มันเน่าเลยนะคะ มันเพิ่งจะเริ่มออกปีแรกนะคะ ดูนะคะ เน่าละ ดูนะคะ ปีแรกนะคะ เห็ดปลวกบ้านสวนเรา อันนี้ อันนี้ อันนี้เพิ่งจะเริ่มออกนะคะ ดอกเล็กๆเนี่ย ดอกเล็กๆตุมๆเพิ่งจะเริ่มออกนะคะ เพิ่งจะออก ดูนะคะ ดู ไขว้ไส้เดือน ขี้มูลไส้เดือนนะคะ แล้วปีหน้าก็จะออกเยอะนะคะ ปีนี้เพิ่งจะเริ่มออก เก็บไว้ก่อนนะคะ ยังไม่เก็บมัน หาดูมีเพื่อนมีอีกไหม มีเพื่อนไหม ไม่มีแล้วนะคะ ไม้ป่านะคะ ที่เราลงไว้ไม้ป่าพยุงนะคะ บ้านสวนเรานะคะ บ้านสวนหลังน้อยๆของเรา เห็ดปลวกเรานะคะ เห็ดปลวกเราก็มีแล้ว หาเพื่อนมัน เพิ่งจะเริ่มออกนะคะ ออกแค่นั้น ปล่อยให้มันเป็นเชื้อต่อไปนะคะ ไก่ เล้าไก่เรานะคะ บ้านสวน เล้าไก่อยู่โน่น